เป็นไงจ๋าบรรยากาศดีเปล่า
เออ
นะ
ดีมาก
ไม่มาแต่ที่แรกไม่มาโอ้โห
เอาก็ไปวัดอยู่
สำหรับเพื่อนที่มานะครับนี่คือที่นี่
ไปวัดแล้วก็ไป
น้ำตกไทรโยคน้อย
มาถึงนี่ก็บ่าย 3 โมงจะ40แล้ว บ่าย 3 โมง 35
ใช้เวลาแป๊บเดียวไม่นาน
เออ
นะ
ไปแวะหลายที่เลยมาถึงช้า ในป้ายมันอยู่ไหนป้าย
ตรงไปข้างหน้านี่ห้องน้ำ ตามทริปของเรานะครับวันนี้เรามาจากกรุงเทพออกมาประมาณ
11 นาฬิกา
11 โมง
11ไหมหรือว่า 10 โมงครึ่ง
11 โมง
11 นาฬิกา
มา 11 โมงกว่า
มาถึง
เราไปที่ไหนก่อน ถ้ำ
วัดถ้ำเสือ
วัดถ้ำเสือ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อน
โอ้โห
กินก๋วยเตี๋ยวป้า
โอ้โห
กินก๋วยเตี๋ยวป้า มันมีห้องน้ำด้วยปะ
มีห้องน้ำด้วย
พี่อุ้ยได้เอาตังค์มาปะ
เอามาในกระเป๋า
เผื่อซื้อของอย่างเนี้ย
นี่นะครับเพื่อนๆ เดินมาหน่อยจากที่จอดรถ ที่นี้ก็จอดรถก็มีนี่
เนาะ
มีห้องน้ำด้วย
เออโง่แทนที่จะเอารถมาจอดตรงนี้เปลี่ยนสภาพสะดวกเอาของมาง่าย
ไม่เป็นไร เราไม่เคยมานี่
ไปจอดข้างทาง
ครั้งแรก
ชอบจอดข้างทางมันเป็นโรคอะไร
นี่แหละห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า เดี๋ยวให้สาวไปเปลี่ยนก่อน
ไม่
เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้ว
ป้ายมันอยู่ตรงไหน
ป้ายไหน นี่ไง
โอ้โหไม่ดีก็ไม่พาหนูมาถ่ายป้ายก่อน
จ้า
เปลี่ยนก่อนตอนนี้เปลี่ยนเสื้อผ้ามันไม่ได้ขายไม่ได้มาขาย
ขึ้นไปนู่นเลยไหม
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนชุดถ่ายรูปก่อน
เหรอ
น้ำเลย
เดิน ตาม ทางไปนะฮะ
ไปเล่นตรงไหน
ขึ้น ข้างบน
อ๋อ
อันนี้ข้างบน
ขาหายสั่นแล้วบอ
<laughs>
ไปทำบุญขึ้นวัดขาสั่นพอมาน้ำตกขาต้องสั่น ยังไม่โดนน้ำเลยหนาวแล้ว อากาศดีมาก อากาศดีมากค่ะ ถ้าโดนน้ำคงจะตัวเขียวเลยตอนนี้
เดี๋ยว
ก็เริ่มเขียวแล้ว
เราจะไปสำรวจก่อน ข้างบน
เนี่ยตรงนี้ก็สวย แสงกำลังดี
ฟังเสียงดิ น่าอิจฉาคนแถวนี้มากๆเลยนะ
เราต้องมาตอนเช้าอยู่ทั้งวัน
เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันดีกว่า
ตรงที่มันมีหน้าไอเนี่ย อยากถ่ายรูปตรงเนี้ยโทรศัพท์อยู่ไหนอะถ่ายตรงนี้หน่อยโทรศัพท์
เดี๋ยวค่อยถ่ายตอนกลับได้ไหม
ไม่ถ่ายตอนนี้แหละมันยังไม่เปียก
เราเห็นวิวน้ำตกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน โอ้โห บอกเลยว่าน้ำเย็นมาก น้ำเย็นมากๆเลย โอ้โห ตอนเล่นต้องระวังด้วยนะครับ ระวังนิดนึง เพราะว่ามันน่าจะลื่นมาก โอ้โห โอ้โห จากบรรยากาศ โอ้โห ที่แค่น้ำนิดเดียวนะเนี่ย โอ้โห หนาวเลย โอ้โห อยู่กับบรรยากาศ เดี๋ยว
เนี่ยสตรอเบอรี่แห้ง กินแรกๆอ่ะรสชาติจะหวานออกก่อนแล้วสักจะเปรี้ยวปี๊ดเลย
มีเมลอนด้วยพี่
ไม่มีแล้วครับหมดแล้วครับ
หมดแล้ว
ไปถ่ายรูปข้างหน้านั้นให้หน่อย กล้องเธออยู่ไหนโทรศัพท์เธอ หรือถ่ายกล้องเนี่ย
อืม 1,000 กับ40 บาท
1,000 กับ 40 ครับ
แถม วันนี้ <laughs> พี่ก็ใจดีด้วย
เออ
แถมให้อีกนะคะ
แถมแล้วก็ลด40 บาทแถมอีกกล่องนึง
แถมอีกกล่องหนึ่งเลย40
ซื้อไป1,000นะคะได้อย่างเยอะ
ลงมาจากเขาขาด แป๊บหนึ่งนะพี่นะอยู่ซ้ายมือ
ไม่ไปถ่ายรูปตรงนี้นะ
อ่า พี่
มองเห็นอยู่หรอกไหม เราจะพาไปดูตรงไร่ฟาร์มนะคะ กระเป๋าทิ้งเลยนะ กระเป๋าก็สตรอเบอรี่ทิ้งไว้ตรงนั้น
<laughs> เออกระเป๋าสตรอเบอรี่ทิ้งเลย
เป็นไรหรอกมองมาไม่เห็น ใครเอาไปเนี่ยเข้าบ้านไม่ได้เลย ทิ้ง <laughs> เห็นวิวสวยแล้วทิ้ง ไปถ่ายตรงไร่ฟาร์ม
ฝนเพิ่งหยุดตกอ่ะโอ้มันมีหมอกมาด้วยอ่ะ
อากาศดีมากมันมีหมอกควันค่ะ
ไม่ใช่ควันเว้ยเขาเรียกว่าหมอก
มีหมอกแล้วละอองฝนพูดผิด
เออ
มีละอองฝนนะคะสวยมากนะคะ
ไม่ใช่ควัน
พูดผิดค่ะพูดผิด ทีนี้เราจะพาไปตรงป้าย ไร่ฟางไร่ ขาวไร่
<laughs> ข้าวข้าว
ขา ข้าวไม่โทรอยู่ไหนวะ
ข้าวเข่าฟาง
ไม่เอกเหรอนั่น
ไม่โทรโอ้ยสายตา
ตาก็ไม่ดีอุ้ยตายแล้วพาคนตาบอดมา
สายตา
<laughs> ไล่ข้าวฟ่าง
เออ
เพราะว่ามองไม่เห็น
อยู่ริมถนนเลยออกมาจาก
มองกระเป๋าด้วยนะคะถ้ากระเป๋าหายเข้าบ้านไม่ได้
อุทยานช่องเขาขาด แป๊บเดียวเอง
อุ้ยพี่อุ้ยถ้าคนอื่นเขาจะไปถ่ายล่ะ อ่ะทำไม
โอ้ ถือว่าวิวดีมาก
อ่ะพี่อุ้ยไปถ่ายมาให้เห็นป้ายเลย พี่อุ้ยน่ะยิงมา
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ ค่ะด่วนนะคะนี่แหละนะคะค่ะถ่ายรูปอยู่
แล้วกล้องไปทำไมอ่ะ ไหนอะ เป็นพวกกลางอะ
เห็นหมดเลย เมื่อวานไปกินรสชาติไม่ได้เรื่องอะ
ฝั่งตรงข้ามร้านอาหารใหญ่ส้มตำเปรี้ยวอย่างเดียว เป็นครั้งแรกในชีวิตที่กินส้มตำแล้วไม่หมด เหลือเต็ม
อืม อร่อยไหม
อันนี้อร่อย
ผ่านไหม
ไม่อร่อย เมื่อวานกินฝั่งนู้นไม่อร่อย
อร่อย
ร้านอะไรนะ
เปรี้ยวอย่างเดียวเลยครับ ด้านนู้นเปรี้ยวอย่างเดียวเลย ใช่ครับ
แต่ก็เริ่มแสบท้องแล้ว
สำหรับการเลือกเนี่ย
ส้มตำอร่อยมาก
<laughs> อย่าเดินหลายรอบนะ <laughs> เดินหลายรอบผมได้ไปเต็ม
อันนี้ได้เยอะมากแค่200
อืม
แถมอีกถุงหนึ่งสตรอเบอรี่ซื้อหมด1,000ก็ได้แถมกล่องหนึ่งแล้วก็ลดอีก40 บาทบังคับ <laughs>
<laughs>
ให้พ่อค้าลดอีก40 บาทบอกว่าพี่คะลดเถอะค่ะไม่ใช่เทศกาลนะคะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วนี่แหละ
เขายังไม่พูดอะไรเลยขอบคุณค่ะจนพ่อค้าพูดไม่ออกเลยเพราะว่าเราเหมือนบังคับให้เขาลดให้
อืม
เราขอบคุณก่อนแต่เขายังไม่ได้บอกว่าโอ้ได้เขายังไม่ได้พูดเลยเราไปบอกเขาอีกนะคะพี่มันไม่ใช่เทศกาลลดเถอะค่ะ
<laughs>
พอไปกินส้มตำก็ <coughs> พาเจ้าของร้านคุยแล้วบอกอร่อยมากเลยแต่มันอร่อยจริงๆนะร้านอะไรนะร้านโอไก่ย่างอ่ะ
นี่แหละครับ อ่า
โอ้ปกติ
นี่แหละ ผู้หญิง
ไม่กินไก่เลยไม่กินหนังไก่ด้วย
ผู้หญิง
ไม่ใช่ไม่กินไก่กินแต่กินไม่เยอะเพราะว่ามันย่างไม่แห้งไงไม่ชอบแต่อันเนี้ย
ผู้หญิงนี่น่ากลัวนะต่อราคา
แต่อันนี้แห้งมากแต่เราน่าจะถ่ายตอนที่เรากินนะจะได้มองเห็นแม้กระทั่งหนังยังแห้งเลย ไม่มีไขมันเลยแห้งแบนราบเลยหนังมันหนังไก่ อร่อยทุกอย่างแล้วโอกาสหน้าจะมาใหม่
อาจจะ
ทำไมเราไม่ถ่ายตอนเรากินไก่เนาะให้เห็นไก่ว่านี่จริงๆนะเราไม่ได้โกหกมองภายนอกเหมือนมันซีดๆเหมือนจะไม่อร่อยอ่ะกินเข้าไปอร่อยมาก มันแห้งเป็นเพราะเราชอบกินแห้งๆหรือเปล่า
ก็อาจจะใช่
เราก็เลยชอบ
แต่บางคนชอบแห้ง
หนังเราไม่เคยกินหนังไก่เลยยังกินเลย
บางคนก็ชอบแห้งชอบแฉะนะมีไก่แห้งไก่แฉะ
แต่บางคนก็กินแฉะไง
เหมือนไก่
แต่ใครที่ชอบกินเหมือนเราอ่ะ
อ่า
อร่อย รับรองกินแล้วฟิน
<laughs>
ข้าวเรายังกินหมดจานเลยปกติเรากินข้าวแค่ครึ่งจาน
เออเมื่อวานเรากินข้าวเหนียวยังไม่หมดเลยอ่ะ
ข้าวสวยเรากินแค่ครึ่งจานเอง ไม่มีโอเคบ๊ายบาย